อ่าครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการติดตั้งตัวไฟท้ายแต่งของ
สวัสดีครับ
mslaz นะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูลักษณะของตัวไฟท้ายแต่งก่อนนะ
อืม
อ่ามันก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมตัวนี้มันก็จะมีเป็นพวกปลั๊กตรงรุ่นเลยนะแล้วก็ตัวนี้จะมีไฟเลี้ยวไฟเบรกในตัวด้วยนะครับผมอ่าเดี๋ยวลองให้ช่างหนุ่ยแนะนำดีกว่าว่าก่อนจะถอดไฟท้ายต้องถอดอะไรบ้างครับ
อ่า วิธีการถอดขั้นตอนแรกนะครับ เริ่มจากการถอดเบาะคนซ้อนออกนะครับอ่าเปิดกุญแจเปิดเอาออกนะครับ แล้วก็เอาออกเสร็จจะเป็นเบาะคนขับนะครับ จะมีน็อตสองตัวตรงนี้ สองตัวหนึ่งสองนะครับสองตัวเอาออกเสร็จปุ๊บแล้วก็เป็นเฟลลิ่งด้านข้างนะครับ ตัวนี้ เอาก่อนให้ดู อ่าจะเป็น
อ่าไฟลิงข้างก็จะเป็นลักษณะตัวนี้นะครับ
อ่าสองตัวนะครับ ตัวนี้กับตัวนี้ แล้วก็ดึงออกนะครับ อ่าพอดึงออกเสร็จนะครับ เอาตัวท้ายตัวนี้ออกนะครับ จะเป็นน็อตยึดสองตัวเหมือนกันนะครับ ตัวนี้อยู่ตรงนี้ ที่เราเอาเฟลลิ่งตัวนี้ออกนะครับ ตัวนี้มันจะอยู่ด้านในของเฟลลิ่งตัวนี้นะครับ เลยต้องเอาเฟลลิ่งตัวสีขาวตัวนี้ออกอ่าการถอดเฟลลิ่งตัวนี้นะครับ จะมี น็อตอยู่สองจุดนะครับ เป็นตัวตรงนี้ หนึ่งจุด แล้วก็เป็นตัวกิฟล็อกตรงนี้หนึ่งจุด แล้วจะมีกิฟอยู่ข้างล่างนะครับ อยู่ด้านล่างเลย อ่าจะมีอยู่ห้าตัวนะครับ ด้านล่างนะครับ ไล่ลงไปเลยอ่า
อ่าตัวนี้ก็ค่อนข้างจะถอดเยอะนิดนึงนะครับผม
ทำเลย อืม
อ่าพอถอดแล้วมันก็จะเห็นตัว น็อตยึดของตัวไฟท้ายเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ จะเป็นสองตัวนี้
อ่าเดี๋ยวเรามาลองถอดตัวไฟท้ายเดิมแล้วก็ติดตัวไฟท้ายแต่งให้ดูกันดีกว่านะครับ
อ่าก่อนจะถอดน็อตไฟท้ายยึดไฟท้ายนะครับแนะนำให้ถอดเป็นตัวปลั๊กปลั๊กไฟท้ายก่อนนะครับ เป็นตัวนี้ตัวใหญ่ๆนะครับ ตัวนี้
อ่าไอ้พวก mslaz พวกอะไรพวกนี้นะหรือว่า MT-15 ก็เหมือนกันเลยมันจะเป็นตัวปลั๊กเสียบอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ไอ้พวกสายไฟเลี้ยวเนี่ยเขาก็จะมีเป็นแจ็คมาให้อยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมเอาตัวไฟท้ายแต่งมาให้ดูเลยว่ามันสามารถเสียบได้เลยนะครับ ในระหว่างที่ช่างหน่วยกำลังแกะออกเดี๋ยวผมให้ดูตัวปลั๊กของตัวไฟท้ายแต่งนะมันก็จะเหมือนกับปลั๊กเดิมเลยแล้วก็ไอ้สองแจ็คนี้ก็จะเป็นตัวไฟเลี้ยวที่เป็นไฟเลี้ยวในตัวนะครับเดี๋ยวลองถอดแล้วติดตั้งให้ดูกันเลยดีกว่าอ่านี่ก็จะเป็นตัวไฟท้ายเดิมที่เอาออกมาแล้วนะครับก็สังเกตดูตัวปลั๊กนะมันก็จะเหมือนกับไอ้ตัวเมื่อกี้เลยที่ผมเอาให้ดูที่จะเป็นตัวไฟท้ายแต่งนะ อ่า เนี่ยครับตัวปลั๊กเหมือนกันเลย อ่าเดี๋ยวลองติดตั้งตัวไฟท้ายแต่งให้ดูกันเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้ติดตั้งยากไหมครับผม
อ่าติดตั้งไม่ยากนะครับ ตัวนี้ไขน็อตสองตัวแล้วดึง ดึงถอยหลังนะครับ ดึงถอยหลังออกอย่างนี้
อ่าเนี่ยครับเดี๋ยวสังเกตให้ดูนะมันจะมีเป็นตัวสลักตรงนี้นะ ที่มันจะต้องเสียบเข้าไปนะครับผมอ่า
นั่ง
ครับ ตัวนี้ก็เสียบแทนของเดิมเลยเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นสลักตัวนี้นะครับผมที่เราต้องเสียบเข้าไปนะ อ่าพอเสียบเข้าไปแล้วเราก็สามารถยึดน็อตตรงนี้ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าแล้วเราก็มาเสียบปลั๊กตรงนี้นะ
อ่าวิธีการต่อสายไฟนะครับอ่าตัวปลั๊กตัวนี้ก็สามารถต่อได้เลย อ่าปลั๊กไฟท้าย หรือไฟเบรกนะครับตัวนี้อ่าแล้วต่อมาเป็นไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้เป็นสองสายนะครับ อ่า วิธีการถอดนะครับ ถอดออกหมดทั้งแดงทั้งดำเลยนะครับ ซ้ายขวาเลย
อืมแต่ตอนตัวนี้ถ้าเป็นตัวไฟท้ายแต่งของเรานะเราก็จะเสียบแค่สายแดงใช่ไหมครับ
ใช่ครับจะเป็นแค่สายแดง
อ่าเพราะว่าตัวสายดำเนี่ยมันจะอยู่กับตัวนี้อยู่แล้วนะครับผมก็คือจะอยู่กับตัวไฟท้ายอยู่แล้วเราก็เสียบแค่ตัวสายแดงที่เราถอดออกมาเมื่อกี้นะทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะครับ
อ่าใช่ครับ
อ่าพอเราเสียบเสร็จแล้วก็เก็บสายไฟเก็บอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมเก็บงานให้เรียบร้อยนะก็เดี๋ยวมาลองดูตัวไฟกันเลยดีกว่านะครับ
อืม
อ่าอันนี้ก็จะเป็นไฟตอนที่ยังไม่กดเบรกนะครับผมนะเดี๋ยวลองกำเบรกให้ดูหน่อยครับ อ่าเวลากำเบรกมันก็จะสว่างขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับขอดูตัวไฟเลี้ยวหน่อยครับผม
อ่าไฟเลี้ยวนะครับ อ่าซ้ายนะครับ อ่าขวานะครับ
อ่า
ตัวนี้
ก็ไฟท้ายตัวนี้เนี่ยมันจะมีทั้งตัวไฟเบรกและไฟเลี้ยวในตัวนะก็คือสามารถติดตั้งได้ตรงรุ่นเลยไม่ต้องแปลงอะไรเลยนะครับผมตัวปลั๊กไฟก็ไม่ต้องต่อต่ออะไรเลยนะก็สำหรับตัวนี้เนี่ยราคาจะอยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับใครที่สนใจก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยหรือว่าติดต่อมาทางเพจได้เลยนะครับ